สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมของเก่าทุกท่านนะครับวันนี้จะมานำเสนอเงินเงินเรือนะครับเป็นเงินเก่านะฮะ ซึ่งเงินเรือตัวนี้ จะใช้ดูพระกลุ่มเนื้อทองผสมที่มีอายุต่ำกว่าพศสองพันห้าร้อยลงไปได้เลยนะครับเช่น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับก็ทำมาจากเนื้อเดียวกันซึ่งผิวและเนื้อของโลหะจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับใช้เทียบดูได้เลยนะครับ กล้องขยายที่มีกำลังสูงนะจะเห็นชัดเจนมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทุกส่วนช้าๆนะฮะทีละนิดนะฮะเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นเงินเก่านะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือจะเป็น ท้องร่องของเรือนะฮะไม่ไม่ได้เรียบแบนตรงนะฮะเป็นท้องท้องร่องนะฮะของเรือนะฮะคล้ายๆเรือนะฮะ ผมจะให้ดูนะฮะเก่ามากครับ ของเก่านะฮะดูเดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะ ประมาณนี้เห็นไหมครับ พัฒนาการของโลหะนี่ชัดเจนมากเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นเงินเก่าเงินเรือนะฮะสวยงามมากนะฮะ นะครับ มีพัฒนาการมีเรื่องของการผ่านกาลเวลามาชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูอีกนะฮะเห็นไหมครับสนิมที่ตกผลึกไปสนิมที่เกิดก่อนคือ เกิดก่อนก็แก่ก่อนก็ตกผลึกก่อนนะฮะจะเป็นสีดำที่อยู่ลึกนะฮะ พร้อมที่จะย่อยสลายแล้วนะฮะและสนิมที่เกิดใหม่ สนิมที่เกิดใหม่ก็จะมีสีที่อ่อนกว่าสดใสกว่านะครับ เปล่งปลั่งกว่านะครับ นี่นะครับให้ดูนะฮะ เป็นเงินเรือนะครับเงินเก่านะครับตัวนี้ เราหาเป็นเงินเก่านะฮะไม่ทราบเรื่องราคานะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อขายนะฮะ แต่ถ้าเจอก็เก็บนะครับผมซื้อครับแต่ไม่ได้ขายนะฮะ เจอก็เก็บมาไว้นะครับนะครับเอามาไว้ทำคลิปเก็บไว้ดูตัวเองเพราะว่าตัวเองชอบนะฮะถึงได้เก็บสะสมมานะฮะเห็นไหมครับ สวยงามและชัดเจนนะฮะ ดูการ ดูพัฒนาการของโลหะเก่านะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ บริเวณปลายดินสอเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ อันตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเพิ่งเกิดเพิ่งมีพัฒนาการขึ้นมาใหม่นะฮะสองเนื้อกล้องเนี่ยจะเห็นสีสวยมากเลยนะฮะ แต่แต่นานไปก็จะตกผลึกลงไปเป็นสีดำอย่างนี้นะครับนี่ครับตัวนี้จะสีดำไม่เข้มเห็นไหมฮะเพราะว่าเริ่มเริ่มจะแก่นะฮะสนิมตรงนี้เริ่มจะแก่ แต่พอแก่แก่ไปแล้วก็ตกผลึกไปก็คือตายไปจะตกลงมาเป็นสีเข้มอย่างนี้นะครับผม นี่คือพัฒนาการของโลหะนะฮะเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะ ก็เหมือนกับเหรียญ ร้อยปีนะครับ มันก็เหรียญร้อยปีพระจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามที่ผมเคย รีวิวไปแล้วนะครับนี่ครับเหมือนกันมีพัฒนาการเหมือนกันครับในกลุ่มโลหะ แต่โลหะตัวนี้จะเป็นกลุ่มทองผสมนะครับจะทำมาจากพวกกลุ่มเหรียญสตางค์แดงเหรียญห้าสิบสตางค์เก่าๆนะฮะในสมัยนั้นๆนะครับ จะเป็นกลุ่มทองผสมนะครับสนิมก็จะมีหลายสีครับ มีหลาย หลายโลหะหลายแร่นะฮะที่ที่ปนๆกันอยู่นะฮะ โลหะที่ปนๆกันอยู่ไม่ว่าจะมีทองเหลืองทองแดงตะกั่วเงินอะไรอย่างนี้จะรวมๆกันอยู่คือการถลุงแร่นะครับที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า เขาจะถลุงเอาแร่ตัวใดตัวหนึ่งเอาแร่ตัวเดียวออกมาให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนั้นไม่ได้นะฮะจำเป็นจะต้องมี แร่ชนิดอื่นๆปนมาด้วยนะครับ อย่างทองเหลืองมาถลุงเอาทองเหลืองก็จะได้ทองเหลือง จะเอาทองเหลืองมาเลยทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับจะต้องมีแร่อย่างอื่นติดมาปนมาด้วยเช่นพวกทองแดงตะกั่วอะไรอย่างนี้ต้องปนมา ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับทองอะนะครับเหมือนกับทองที่ ก็ยังเรียกทองเก้าสิบทองเก้าสิบสี่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีนะฮะไม่มีอะไรที่จะ ถลุงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับนี่นะฮะชัดเจนนะฮะการพัฒนาการของโลหะนะฮะทั้งองค์นะฮะ ทั้งเหรียญนะฮะทั้งเงินนะฮะทั้งรางเลยทั้งเงินเรือเนี่ย ชัดเจนหมดเลยนะฮะเห็นไหมครับ ในชัดเจนมากเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูขอบตรงนี้เห็นไหมฮะเหมือนกันนะครับ มีพัฒนาการที่สวยและ งดงามมากนะฮะเหรียญนี้นะฮะ ในส่วนที่เป็นสีดำเห็นไหมครับจะไม่ดำทีเดียวนะครับเห็นไหมดูดีๆนะครับ นี่นะครับคือพัฒนาการของโลหะนะฮะก็คือว่าสีดำ ดำตรงนี้จะเป็นเทาดำใช่ไหมฮะ เพราะว่าเริ่มจะแก่แต่ตัวที่แก่ก่อนเนี่ยครับที่ตกผลึกก่อนที่ตายก่อนเนี่ยก็จะเป็นสีดำเข้มอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหมครับ เขาจะแบ่งโทนสีกันชัดเจนนะฮะซึ่งในพระเก๊ในเหรียญเก๊ ของที่เขาทำขึ้นมาใหม่จะไม่เน้นรายละเอียดพวกนี้นะครับ หรือเน้นก็ทำไม่ได้นะครับแม้แต่ในเม็ดเดียวนะฮะในสนิมเม็ดเดียวไม่ เรียกเป็นเม็ดนี่ยัง นี่ยังใหญ่ไปนะครับ เรียกเป็นโมเลกุลแล้วกันนะครับขนาดโมเลกุลนึงเนี่ยสียังไม่ซ้ำกันนะครับจะต้องไล่โทนสีนะครับเหมือนที่ผมเคยอธิบายเกี่ยวกับหลวงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ศูนย์ห้าไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับสนิมไล่โทนสีนะฮะจะต้องมีสนิมไล่โทนสีสีจะต้องไม่ซ้ำกันนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับในรูปนี้ เพราะว่ากำลังขยายของกล้องก็ไม่สูงนะฮะแต่ก็พอเห็นได้เนี่ยครับพอเห็นได้ว่าตรงนี้ บริเวณนี้เป็นสีเทาดำนะครับบริเวณนี้เป็นสีสีดำเริ่มเข้มแล้วเห็นไหมครับเนี่ยนะฮะทุกจุดทุกร่องจะมีลักษณะนี้หมดครับในซอกเล็กๆนะฮะ ตัวนี้คือดูแบบละเอียดนะฮะ แล้วที่กำลังงอกขึ้นมาใหม่ก็จะ กำลังเกิดขึ้นมาใหม่จากในเนื้อก็จะเห็นเป็น เป็นสีทองสวยอร่ามเปล่งปลั่งนะฮะ มันกับคนหนุ่มสาวนะครับประมาณนี้นะฮะเห็นไหมครับ มีการเกิดชัดเจนนะฮะนี่คือพัฒนาการทางโลหะนะฮะ ซึ่งไม่มีใครเลียนแบบลอกเลียนแบบได้ยังไม่มีทำได้นะครับเท่าที่ดูมาตามท้องตลาดไม่มีนะครับ อย่างนี้ทำไม่ได้หรอกครับผมว่าไม่มีใครทำได้นะฮะ ต้องธรรมชาติและต้องผ่านกาลเวลาเท่านั้นนะครับถึงจะได้นะฮะ ที่ทำมาเลียนแบบก็เห็นอย่างกลุ่มหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยก็เคยเห็นนะ เห็นไหมเขาจะทำเป็นเส้นตรงๆ เหมือนกับว่า จริงๆแล้วนะจะต้องเป็นขยักอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยจะต้องเป็นขยักขยักไม่มีต้นทางและปลายทางอย่างนี้ นี่คือการเกิดมาจากธรรมชาติ แต่มนุษย์ทำขึ้นมาเนี่ยที่ที่ผมเคยเห็นตามแผงพระทั่วไปเขาจะทำเป็นเส้นตรงๆอย่างเงี้ยเหมือนแผงลูกแม็กนะฮะแล้วก็เอามาแปะลง มาปั๊มลงปั๊มลงปั๊มลงจนทั่วเนี่ยเพื่อที่จะเลียนแบบตัวนี้เลยครับเพื่อที่ลอกเลียนแบบตัวนี้นะฮะแต่ก็ยังไม่ใช่ เพราะว่าก็ยังใหม่อยู่เส้นลูกแม็กนั้นก็ใหญ่แล้วก็ยังไม่มีพัฒนาการอะไรนะฮะ เนี่ยนะครับที่ผมอยากจะให้ ลองดูกันนะครับ ว่าเรื่องของการผ่านกาลเวลานี้สำคัญมากครับ ก่อนที่จะดูพิมพ์นะฮะ ถ้าผ่านกาลเวลามาแล้ว ถ้าพิมพ์เพี้ยน ก็อาจ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเพี้ยนนะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับอย่างอย่างตัวนี้ใช่ไหมพอเกิดสนิมแล้วก็ตกผลึกไปนะฮะก็ต้องหลุดก็ต้องสึกกร่อนไปเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเป็นกลุ่มสีรถยนต์ก็จะพวกต้องจืดต้องจางต้องซีดไปนะฮะเหมือนกันนะครับ นี่ต้องสึกต้องกร่อนนะฮะเห็นไหมครับ พอสึกกร่อนไปแล้ว ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มีจุดอยู่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยหรือมีตำหนิที่ทุกคนดูกันเนี่ยหลายๆคนดูกันเนี่ยเขาอาจจะเกิดสนิมแล้วก็ตกผลึกไปแล้วก็ได้นะครับก็คือว่าจุดตำหนิตรงนั้นอาจจะหายไปได้นะครับ ถ้าของผ่านกาลเวลามาแล้วจริงๆเนี่ยนะฮะ ผมอยากจะให้เน้นที่เรื่องนี้มากกว่า เน้นที่เรื่องผ่านกาลเวลาอย่างนี้ และพัฒนาการของโลหะอย่างนี้มากกว่านะครับ เป็นตัวชี้วัดและพิสูจน์ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับด้านหลังให้ดู นี่ครับการหล่อของคนสมัยเก่านะฮะ การที่เขาหล่อเขาจะทำมือหล่อหล่อกันเองนะชาวบ้านทำมันเองนะฮะตามประวัติที่ผมดูมานะฮะเงินเรือเงินอะไรอย่างเงี้ย ชาวบ้านทำกันเอง การใช้ก็ตามน้ำหนักแล้วแต่น้ำหนักนะครับหนักมากหนักน้อยนะครับก็เหมือนกับก็จะมาเทียบค่ากันเหมือนกับเงินบาทเงินห้าบาทเงินสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะก็จะมาเทียบค่ากัน แต่สมัยนั้นเขาเอาน้ำหนักนะครับเขาเอาน้ำหนักเป็นตัวชี้วัดกันนะครับหนักเท่านี้ก็จะได้สินค้าประมาณนี้ น้ำหนักน้อยเท่านี้ก็ได้ตามน้อยอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นการหล่อนะครับที่เห็นเป็นเส้นใหญ่ๆพวกนี้นะเห็นเป็นเส้นเป็นแผงเป็นแผ่นใหญ่ๆเนี่ยแต่ในแผ่นใหญ่ๆเนี่ยมีการพัฒนาการของโลหะทั้งหมดนะครับ ถ้าส่องด้วยไฟ ที่มีกำลังกล้องที่มีกำลังขยายสูงแล้วนะครับมีการพัฒนาทั้งหมดนะฮะของโลหะนะฮะเดี๋ยวผมจะลองซูมดู ซูมมากไปก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่ากล้องโทรศัพท์ก็ได้เท่านี้แหละ เห็นไหมครับ ก็พอสังเกตได้นะฮะพอประมาณการได้ เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ เป็นด้านหลังนะครับเป็นท้องเรือนะฮะตัวนี้ ก็จะมีสนิมเหมือนกันเลยครับเรื่องสนิมนี้ดูได้ง่ายมากนะฮะ สังเกตที่สนิมนะฮะจากสีเทาอ่อนเห็นไหมครับไล่มาเป็นสีเทาเริ่มเข้มขึ้นแล้วเป็นสีเทาที่แก่ ตัวส่วนใหญ่ตัวที่แก่นะจะตกผลึกอยู่ด้านล่างแล้วก็จะมีตัวใหม่ เกิดขึ้นมาใหม่ขึ้นมาทับตัวที่ตกผลึกตัวที่ตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนี้นะครับเป็นระบบนี้นะฮะ ซึ่งดูได้ง่ายมากนะครับเรื่องสนิมเรื่อง ของพวก การผ่านกาลเวลาดูได้ง่ายนะครับถ้าเราจับหลักดีๆแล้วนะครับดูได้ง่ายมาก เนี่ยนะครับ สวยนะครับในเรื่องถ้าผ่านการเวลามาแล้วจริงๆของแท้เนี่ยหายากครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ